ดวงใจสุดแสบตอนที่10ไทโอพาฟาเดียมาที่ศูนย์วิจัย หลังจากก่อนหน้านี้ได้ส่งนักศึกษาทั้งหมดมาที่ศูนย์วิจัยแล้ว ทันทีที่เข้ามาในศูนย์วิจัยก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ทหาร จนถึงบรรดานักศึกษา ที่ล้วนแล้วแต่ ไม่ใช่กลุ่มเดิม ไทโอน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ส่งตัวนักศึกษากลับมา แล้วเวลานี้ไทโอก็กำลัง ตกลงเจรจากับบรรดาอาจารย์ แล้วก็ดร.แสงชัย ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ฟาเดียก็ได้กลับมาที่ศูนย์วิจัยแล้ว เขากำลังรออยู่ที่หน้าห้องประชุม เวหาเข้ามาหาฟาเดีย เขาคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้เจอกับฟาเดียอีกครั้ง ฟาเดียดูปลอดภัยดี คนพวกนั้นไม่ได้ทำร้ายฟาเดีย พี่เวหา เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ ครับ แล้วตอนนี้ ฮานกลับมาหรือยัง ยังเลย ไทโอเป็นกลุ่มแรกที่ส่งนักศึกษากลับมา จากนั้นก็เป็นกลุ่มของฮาน แต่ฮานไม่ได้กลับมาด้วย ฮานไม่ได้กลับมา พี่คิดว่า อาจเกิดเรื่องขึ้นกับฮานก็ได้ เป็นไปไม่ได้ถ้าทุกคนปลอดภัย ฮานจะไม่ปลอดภัยได้ยังไง นั่นแหละที่พี่สงสัย นอกจากจะสงสัยเรื่องฮานแล้ว เวหากำลังจะบอกเรื่อง ที่ศูนย์วิจัยถูกปล้นเอาทองไป ไทโอกับบรรดาอาจารย์ก็ออกมาซะก่อน ทำให้เวหาต้องแยกตัวออกไป เพราะไม่อยากถูกตำหนิ ไทโอมองตามเวหาอย่างไม่พอใจ และบอกฟาเดียว่าเขาจะไปรอที่รถ ฟาเดียมองไทโอก่อนที่จะหันมาคุยกับ ด็อกเตอร์ แล้วก็อาจารย์ เป็นที่ตกลงกันแล้วว่า ทุกคนยอม ให้กลับมาทำงานที่ศูนย์วิจัย แต่ยังอยู่กับไทโอ เป็นอย่างที่ไทโอพูดทุกอย่าง นอกจากดร.แสงชัยแล้วอาจารย์คนอื่นๆ ก็ไม่ไว้ใจคนนอก แต่กลับยอมกับเรื่องนี้ หลังจากพูดคุย ด็อกเตอร์ ก็เดินไปส่งฟาเดีย ในระหว่างเดินก็พูดคุยไปด้วย ด็อกเตอร์แสงชัย อยากให้ฟาเดียตีสนิทกับไทโอ เขามั่นใจ ว่าฟาเดียทำได้ รู้จากตอนนี้แล้วไทโอก็ชื่นชอบฟาเดียอยู่ไม่น้อย มันไม่แค่ตีสนิท ในความคิดของฟาเดีย ด็อกเตอร์ต้องการมากกว่านั้น เมื่อฟาเดียรู้ทัน เขาจึงบอกกับฟาเดียตรงๆ ว่าถ้าฟาเดียทำให้ไทโอ รักตัวเองได้ ก็เท่ากับ กำลังช่วยพี่ชาย ฟาเดียไม่เข้าใจ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับพี่ชายเขาด้วย เป็นกลุ่มอำนาจของไทโอ ที่กำลังบีบบังคับ ให้หมอโอโซน มาที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ ซึ่งฟาเดียก็รู้ว่ามันเสี่ยงแค่ไหน และฟาเดีย ควรที่จะขวางให้ถึงที่สุด แต่ถ้าจะทำอย่างนั้นได้ ต้องทำให้ไทโอรักให้ได้ก่อน เขาถึง จะยอมทำทุกอย่างเพื่อฟาเดีย ด็อกเตอร์แน่ใจเหรอครับ ว่าเป็นฝีมือของไทโอ ค่อนข้างแน่ใจ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด เพราะคนที่ให้ข่าวมา คือคนใกล้ชิดและอยู่ในกลุ่มของไทโอ มันอาจไม่ใช่ความคิดของไทโอซะทีเดียว อาจเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง หรือคอยสนับสนุนไทโอ เข้าใจแล้วครับด็อกเตอร์ พอพูดจบด็อกเตอร์ก็เดินมาส่งฟาเดียถึงรถของไทโอพอดี ไทโอเปิดประตูให้ฟาเดียขึ้นรถ หลังจากขึ้นรถและขับออกมา ไทโอ ก็จับข้อมือของฟาเดีย ฟาเดียถึงกับหันควับ พอเขาบีบข้อมือฟาเดียด้วย นายจะทำอะไรของนาย ปล่อยนะ ฉันจะถาม ว่าไอ้หน้าอ่อนนั้นมันเป็นใคร ใคร ก็ไอ้หน้าอ่อนที่นั่งคุยอยู่ด้วย ตอนที่ฉันออกมาจากห้องประชุม ไทโอคงหมายถึงเวหา รุ่นพี่นั่นเอง เขาเป็นรุ่นพี่ของฉัน ทำไม นายไม่พอใจอะไรฉันน่ะ ก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้ว รุ่นพี่ แน่ใจเหรอว่ารุ่นพี่ แล้วนายเป็นอะไรของนาย ฉันบอกแล้วทำไมไม่เชื่อ ก็ดูสนิทสนมกัน จะให้ฉันเชื่อได้ยังไงว่าเป็นแค่รุ่นพี่ เขาเป็นรุ่นพี่ที่แอบชอบฉัน ทีนี้นายพอเข้าใจแล้วหรือยัง เข้าใจแจ่มแจ้งเลย รู้ตัวด้วยนี่ ว่ามีคนแอบชอบ แล้วทำไมไม่ชอบเขาซะล่ะ ถ้ารู้แบบนี้แล้ว ก็มันเรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับนาย แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของฉันแล้ว ตอบ ก็ไม่ได้ชอบ พอใจหรือยัง ไทโอ ยิ้มอย่างพอใจ พร้อมกับปล่อยข้อมือของฟาเดีย เขาก็เตือนฟาเดียว่าตอนนี้เท่ากับพวกเขาเป็นพวกเดียวกันแล้ว ฟาเดีย ต้องช่วยเขา เรื่องงานวิจัย แล้วก็ หาทองส่วนที่เหลือ หากฟาเดียไม่ทำตาม ฟาเดียกับครอบครัวต้องเดือดร้อนแน่ พอเขาจะบอกเรื่องทอง กับศูนย์วิจัย นายกำลังหลอกใช้ฉัน ทั้งที่ฉันก็ช่วยนายทุกอย่าง ไม่ได้หลอกใช้ เขาเรียกว่าร่วมมือกัน แล้วนายทำอะไรให้ฉันบ้าง นายไม่ได้ทำอะไรฉันเลย ก็ช่วยพี่ชายของฟาเดียไง นั่นเหรอที่เรียกว่าช่วย ที่ฉันช่วยนายมันมากกว่าซะด้วยซ้ำ ทองพวกนั้นมีมูลค่าไม่น้อย นอกจากนายจะไม่ทำตามคำพูดปล่อยตัวฉันแล้ว นายก็ยังขู่บังคับฉันด้วย ไม่ได้ขู่แต่ฉันทำจริงแน่ นายมันเลว ฉันยอมรับว่าฉันเลว จะด่าจะว่ายังไงก็ตามใจ แต่ต้องทำทุกอย่างตามที่ฉันสั่ง ฟังดูเหมือนไม่มีทางเลือกแล้ว แต่ฟาเดียคิดว่ามันยังมี เขาต้องคิดหาวิธีพาตัวเองออกจากไทโอให้ได้ แต่คนที่คิดหนักก็คือฮาน แม้อันวาจะพยายามยุฮาน แต่ฮานก็ยังไม่กล้าพอ โหพี่ ทำไมไม่หนีสักทีเนี่ย รถก็พร้อมแล้ว เหลือแค่วิ่งไปไอพี่อย่าวิ่งไหว แต่เราวิ่งไหวเหรอ เดี๋ยวอันวาไปรอที่รถก็ได้ พี่วิ่งไปให้ทันก็พอ อะไรนะ แบบนี้ถ้าหมอนั่นรู้จะทำยังไง จะรู้ได้ยังไง เพราะเราจะหนีในวันที่พี่เนจิไม่อยู่ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไม่อยู่ตอนไหน ทุกๆ3 วันพี่เนจิต้องเข้าเมืองไง เข้าเมือง จริงเหรอ งั้นพี่เปลี่ยนแผนแล้ว พี่จะแอบขึ้นรถเนติ และหนีเข้าเมืองไปกับเขา โห พี่คิดได้ไงอะทำไม มันเยี่ยมมากเลยใช่ไหมล่ะ ถูกจับได้ก่อนแน่ เราก็หาที่ซ่อนดีๆสิ เป็นไปไม่ได้หรอก พี่เนติฉลาดจะตาย และอย่างพี่น่าจะถูกจับก่อนที่รถจะออกจะด้วยซ้ำ อ้าวอ้าวไงมาว่ากันเงี้ย ก็พี่ไม่รอบคอบ จะหนีไปกับรถพี่เนติได้ไง แค่หนีตอนพี่เนติไม่อยู่นี่ก็ว่ายากแล้ว นี่จะหนีขึ้นไปกับรถเขา คือ ผมคงพึ่งพี่ไม่ได้แล้วแหละ ดูท่าแล้ว พี่ต้องอยู่เป็นแฟนพี่เนติเป็นจนตายแน่ๆ นี่อย่าเพิ่งมาตัดกำลังใจกันสิ ก็มันจริงๆนี่ สู้พี่ฟาเดียก็ไม่ได้ ฉลาดแถมใจดี ฟาเดีย ใช่คนที่เป็นนักศึกษาใช่ไหม ฮั่นถามเพื่อความแน่ใจ เขาเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว หากใช่คนคนเดียวกัน ก็คงจะดี เมื่อรู้ว่าใช่ อันวายืนยันว่าใช่ พอครั้งแรกที่เจอฟาเดีย ก็ใส่ชุดเหมือนกันกับฮานในวันนี้ ฮานดีใจมาก แล้วก็กอดอันวา ขอบใจมากนั่นวา เป็นข่าวดีที่สุดในหลายวันนี้เลย ขอบใจอะไร พี่ฟาเดียอยู่ตั้งไกล ดีใจอะไร ไม่ได้เจอกันน่ะ มันก็ใช่ แต่อย่างน้อยๆ ก็ได้รู้ว่าปลอดภัยก็ยังดี เป็นเพื่อนกันเหรอ อืม เป็นเพื่อนกัน แต่คนที่ไม่อยากเป็นเพื่อน อยากเป็นผัว ก็คือเนติ เขากลับมาพอดี พร้อมกับของฝาก เขาให้ฮานแล้วก็เดินผ่านไป ช่วงนี้เนติอารมณ์ไม่ค่อยดี ฮานเองก็ไม่อยากอยู่ใกล้เขา จึงเดินกลับไปที่ห้องพร้อมกับของฝาก อันวาวิ่งตาม ได้ดูของฝากที่เนติซื้อมาให้ฮานล้วนแล้วแต่เป็นขนม ที่ซื้อมาจากในเมือง โอ้โห ขนมทั้งนั้นเลย งั้นพี่ให้ จะดีเหรอ ถ้าพี่เนติรู้ พี่ไม่บอกเขาหรอก เราเอาไปเถอะ ขอบคุณครับ อันวาคว้าขนม แล้วก็รีบออกไปเลย สวนกับเนติที่เดินเข้ามาพอดี เนติเข้ามาในห้อง มองฮานอย่างไม่พอใจ เนติทำไมถึงให้ขนมอันวาไปหมด อันวายังเด็ก ไม่ควรกินขนมมากมายขนาดนั้น ฉันขอโทษ ก็เห็นอันวาชอบ อันวาชอบ ก็เลยต้องให้ไปหมด ใช่ ดี คราวหลังก็อย่าหวังว่าฉันจะซื้ออะไรให้อีก เมื่ออีกคนไม่เห็นความตั้งใจของคนที่อุตส่าห์หอบของฝากมาจากในเมือง มันเสียทั้งความรู้สึก และทั้งโมโห แต่คนที่กำลังโมโห แถมเครียด ก็คือหมอโอ เขาได้รับคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษร ให้เตรียมตัวเดินทางไปที่ศูนย์วิจัย เพิ่งจะได้กลับมา แต่กลับจะถูกส่งตัวออกไปอีก อย่าไปเลยนะโอโซน แล้วจะให้ฉันทำยังไง ถึงฉันจะปฏิเสธ เขาก็บีบฉันอยู่ดี ครั้งนี้ฉันไม่ไป ครั้งหน้า เขาก็บังคับฉันอีก ดีไม่ดี เขาก็จะเลือกแกแทน ฉันตัดสินใจไปเองดีกว่า ฉันไม่อยากให้แกไปเสี่ยง ทำไมเราสามพี่น้องถึงได้มาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย พวกเราไปทำเวรทำกรรมอะไรเนี่ย มันไม่ใช่เวรกรรมอะไรหรอก ที่ต้องการใช้พวกเราเป็นเครื่องมือ เพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นใคร งั้นแกต้องระวังตัวให้มากๆนะหมอโอ รู้แล้ว แกก็เหมือนกันดูแลตัวเองให้ดี อย่าเชื่อใครง่ายๆ โดยเฉพาะไอ้จักริน แล้วฉันจะไปเชื่ออะไรหมอนั่น ว่าได้เหรอ หมอนั่นเข้าใกล้แก เพราะอะไร ฉันว่าต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่ ระวังตัวหน่อยไว้ก็ดีนะหมอยู เออ ฉันจะระวังตัว แต่คนที่ไม่ต้องระวังอะไรเลย แค่รอ ก็คืออมรินทร์ทันทีที่ได้ข่าวว่าหมอโอได้รับคำสั่งออกนอกเมืองไปประจำที่ศูนย์วิจัย คนพร้อม อาวุธพร้อม พร้อมจะชิงตัวหมอโอได้ทุกเมื่อ